คือเรื่องนี้ค่ะแมวข้างบ้านหายเขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตัดสินใจไปหาพระ พระก็บอกว่าเนี่ยมีคนเอาไปนะน้องแบบเหมือนเขาเหงาอะไรแบบนี้เขาก็เลยเอาไปอยู่ด้วยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครค่ะผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเขาก็เลยออกมาเล่าเหตุการณ์สุดหลอนนะคะที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านของเธอเรื่องนี้เป็นกระแสที่โด่งดังมากๆนะคะเป็นไวรัลในโลกออนไลน์เลยคนแชร์เยอะมากค่ะคือมีแมวของป้าข้างบ้านเนี่ยหายสุดท้ายไปเจอตัวอยู่ที่ตึกร้างแล้วตึกร้างนั้นเนี่ยมันปิดตายไม่มีใครเข้าไปอยู่นานมากแล้วนะคะเธอก็ออกมาเล่าเหตุการณ์เอาไว้ค่ะว่าอันนี้เนี่ยแอบหลอนนิดนึงนะแล้วก็ยาวมากด้วยป้าเขาเล่าว่าแมวเนี่ยเพื่อนบ้านเขาหายไปเป็นน้องสกอตติชโฟลสีบลูซึ่งเขาก็เลี้ยงแบบกึ่งเปิดนะคะแล้วก็เวลาน้องจะไปเดินเล่นแถวบ้านก็จะเดินปกติแหละหายไป2วันอะมากสุดละเดี๋ยวมันก็กลับมาเพราะว่าน้องติดสาวช่วงนี้เป็นสัตว์ใช่ไหมคะแล้วล่าสุดเนี่ยมันนานเกินไปนานจนผิดปกติไปถามแถวๆที่น้องไปจีบสาวบ่อยๆเขาก็บอกไม่เห็นมาเลยนะไม่ได้ยินเสียงร้องด้วยจน6วันผ่านไปค่ะเจ้าของก็เริ่มเครียดแล้วไม่รู้น้องไปอยู่ไหนนะคะเลยถามพระตัดสินใจแบบเอาว่าถามพระแล้วกันไม่รู้จะทำยังไงดีพระก็บอกว่าน้องยังอยู่แต่ว่าเขาไม่ให้กลับเขาเหงาเห็นน้องน่ารักก็เลยอยากให้น้องเนี่ยอยู่ด้วยเจ้าของที่คุ้นเคยเท่านั้นถึงจะเป็นคนไปเรียกแล้วเรียกให้กลับนะถ้าเกินเที่ยงคืนไปเนี่ยแล้วไม่เจอหรือว่าไปเรียกน้องแล้วน้องไม่ตอบคือเขาไม่ยอมคืนให้นะเจ้าของเขารู้สึกเคว้งแล้วเขาก็งงๆนะคะเขาคือใครอ่ะเขาที่บอกที่พระท่านบอกนี่คือใครคือคนไหมหรือเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นไหมหรือใครที่จะเอาแมวไปอยู่ด้วยนะคะแล้วจะไปตามหาที่ไหนล่ะจนกระทั่งผ่านไปค่ะคุณผู้ชมคะคนแถวที่น้องแมวไปจีบสาวบ่อยๆนะคะคนเขาเห็นเขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยได้ยินเสียงแมวนะแล้วเจ้าของก็เลยรีบไปตะโกนเรียกแมวค่ะปรากฏว่ามีเสียงของแมวมันขานรับมาจากตึกตึกหนึ่งซึ่งเป็นตึกที่ปล่อยร้างไว้เลยคุณผู้ชมค่ะไม่มีใครเข้าไปนานแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นฟีลเหมือนว่าหอพักรายวันและลูกชายเจ้าของเนี่ยเป็นคนดูแลอยู่ที่ตึกแห่งนี้แต่เขาเนี่ยเสพยาเกินขนาดจนเสียชีวิตในห้องพักนะคะและลูกชายเจ้าของเสียไปปุ๊บมันก็ไม่มีใครเข้ามาดูเลยค่ะปล่อยทิ้งไว้แบบเนี้ยแล้วก็ล็อกไว้ล็อกประตูหน้าต่างทั้งตึกเอาไว้แค่นั้นเองตัดภาพไปที่พอได้ยินเสียงน้องแมวร้องเนี่ยจนมั่นใจแล้วว่ามาจากตึกนี้แน่นอนด้วยความที่ร้อนใจค่ะเจ้าของแมวเขาเลยตัดสินใจโทรหาเจ้าของตึกแมวที่ติดอยู่ในตึกเนี่ยบอกว่าเนี่ยแมวมาติดอยู่รบกวนมาเปิดให้หน่อยได้ไหมแต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วแล้วมันก็ดึกมากแล้วด้วยค่ะเจ้าของตึกเลยบอกว่าตอนนี้เลยเนี่ยคงจะไม่สะดวกนะแต่พรุ่งนี้เนี่ยจะให้คนมาเปิดให้แล้วเขาก็โอเคนะคะก็เลยกลับไปรอวันถัดมามาใหม่ค่ะก็เลยส่งคนที่เป็นคนที่เปิดตึกนะคะคนที่เป็นพนักงานเงี้ยก็เลยบอกว่ามาเปิดตึกให้พอเปิดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคนที่มาเปิดตึกนะคะเขาก็บอกว่าพี่เข้าไปเลยนะหนูไม่เข้ายังไงยังไงก็ยืนยันว่าไม่เข้าเจ้าของเขาก็เลยโอเคค่ะเดินไปเรียกน้องไปน้องก็ตอบรับนะคะตามเสียงไปเรื่อยๆจนไปถึงห้องห้องหนึ่งผู้ชมขาที่พีคคือมันคือห้องของลูกเจ้าของตึกค่ะเขาก็เลยรีบเปิดประตูเข้าไปเจอน้องนอนอยู่บนเตียงแล้วสภาพเนี่ยอิดโรยแล้วนะคะเพราะว่าน้องเองเนี่ยออกจากบ้านไปเกือบอาทิตย์แล้วแต่ที่แปลกก็คือห้องมันปิดหมดเลยผู้ชมขาประตูก็ปิดหน้าต่างก็ปิดฝ้าก็ปิดแล้วน้องเนี่ยเข้าไปได้ยังไง ประเด็นคือจมูกน้องเนี่ยก็จะมีแผลถลอกเหมือนเลือดซึมๆออกมาด้วยน่าจะแห้งจากอาการขาดน้ำแล้วก็เหมือนน้องเองอาจจะพยายามมุดหาทางออกค่ะคือสภาพน่าสงสารมากๆนะคะชาวเน็ตค่ะพอเห็นเรื่องราวดังกล่าวก็เลยรีทวิตของเธอไปมากกว่า 1.5 หมื่นครั้งรวมถึงมีการกดถูกใจเกินกว่า 4,000 ครั้งแล้วนะคะงานนี้บอกเลยว่าทาสแมวเนี่ยเดือดบอกว่าผีก็กลัวแต่ถ้ามายุ่งกับแมวผมเนี่ยผมไม่ยอมนะจะผีก็ผีเถอะผมไม่ยอมแน่นอนแบบนี้เป็นใครก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะน้องเนี่ยกำลังน่ารักเลยนะเป็นพันธุ์อย่างดีด้วยค่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะเชื่อหรือว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้ค่ะ
สาวกสัตว์ห้ามพลาดค่ะ ได้เวลาระเบิดความมันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22-25 ธันวาคมนี้ค่ะ พบกับ Pet Idol นะคะคุณผู้ชมขาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยไม่ว่าจะเป็นน้องจุ้มเหม่งมีอะไรจากบ้าน Japan and Friend ค่ะ น้องโอลาฟ น้องบ้าจ่าง น้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์นะคะ น้องวอลแวร์เป็ดมีผมค่ะ รวมทั้งโชว์พิเศษจากคุณตรีชัยณรงค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มาร้องเพลงให้กับเราในงานด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ค่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะสำหรับงาน Pet in Wonderland 2022 ค่ะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตชั้น 4 วันที่ 22-25 ธันวาคมนี้นะคะ เวลาตั้งแต่ 11 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ